สวัสดีนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับคุณครู
วันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเล่นเกมการหา หรมโดยในแต่ละกลุ่มนะคะจะได้ แผ่นชาร์ตการหา หรมเอาชูทุกกลุ่มชูค่ะแผ่นชาร์ตนะคะการหา หรมและก็บัตรคำบัตรตัวเลขเอาบัตรตัวเลขนะคะแต่ละกลุ่มก็ได้ครบแล้วนะ เดี๋ยวครูจะให้ นักเรียนหยิบ บัตรโจทย์การหา หรมนะคะแต่ละข้อโดยให้แต่ละกลุ่ม หยิบแล้วก็สลับไปเรื่อยๆหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆอ่ะ กลุ่มที่หนึ่งเดี๋ยวใช้กลุ่มที่หนึ่งหยิบก่อน และกติกาการเล่นเกมการหา หรมนะคะ หลังจากครูหยิบ แผ่นโจทย์การหา หรมแล้ว ครูจะให้เวลาแต่ละข้อ1นาทีนะคะเมื่อหมดเวลา1นาทีนักเรียนค่อยแสดงคำตอบพร้อมกันโอเคไหมคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3และกลุ่มที่4โอเคนะคะแต่ละข้อจะมีคะแนนและมีรางวัลด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่ากลุ่มไหนจะได้รางวัล โอเคนะเดี๋ยวให้กลุ่มที่1สุ่มหยิบโจทย์ก่อน หยิบมาเลย หยิบมาหนึ่งข้อ โอเคเลขที่ได้โจทย์ข้อนี้ช่วยกันหยิบนะคะว่าเลขอะไร10 12และ18หยิบเลยค่ะ หยิบตัวเลขใส่ในแผ่นชาร์ตเลยค่ะโจทย์ก่อนเลย10 12และ18 10 12และ18เริ่มจากเวลานะคะ นู่นโจทย์ค่ะโจทย์ เอาเร็ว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 10 12และ18นะคะนักเรียนลุกขึ้นยืนได้ลูกอนุญาตให้ลุกขึ้นยืนได้ค่ะ ช่วยกันคิดนะแต่ละกลุ่ม ไม่ช่วยกันนะคะ สูตรคูณก็มีแปะอยู่แล้วนะคะ ข้างหน้าด้วยข้างหน้าด้วยอย่าลืมใส่ข้างหน้าด้วย ใช้ตัวเลขอะไรในการหาร ไปต่อบรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายมีขีดเส้นใต้2เส้นไม่ใช่อันนี้มาใส่บรรทัดสุดท้าย เอาเร็วเร็ว แม่อะไรที่หารทัน10 12และ18ลงตัว เอาเร็ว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  และ2คูณอะไรได้18แล้วลูก2 7 18เอาแล้วแต่นะไม่รู้นะสูตรคูณมีนักเรียนไม่ดูเองนะคะ สูตรคูณมีนักเรียนไม่ดูเอง โอเค โอเค อ่ะหมดเวลาตอนนี้หยุด หยุดมาชูค่ะชู ชู กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามและกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สามและกลุ่มที่สี่ได้1คะแนน กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองเราพลาดตรงไหนลูกเรายังไม่เขียนคำตอบข้างล่างเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรอ่ะข้อนี้แค่ตัวอย่าง อ่ะข้อจริงอยู่นี่ค่ะ นี่ข้อจริงอยู่นี่แล้ว พร้อมแล้วยัง ตบมือ5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ หัวเราะ5 ที โอเคอ่ะมา ข้อนี้เอาจริงแล้วนะ จริงแล้วนะอ่ะกลุ่มที่สองหยิบ บัตรโจทย์ เอา อันนี้นะโอเค อ่ะข้อนี้โจทย์คือ16และ20 16และ20นะคะ เอาวางโจทย์ก่อนเลย ลุกขึ้นยืนได้คุยกันได้นะคะคุยกันได้16และ20นักเรียนสามารถใช้ตัวเลขที่เกี่ยวได้เลย อ่ะ ยังหาได้อีกไหมดูดีๆยังมีตัวเลขไหนที่สามารถเป็นตัวประกอบร่วมของ8และ10ได้อีกบ้าง มีอีกไหมคะ มีอีกไหม8กับ10ตัวประกอบร่วมของ8กับ10หรือตัวที่สามารถหาร8กับ10ได้ลงตัว ให้รู้ไม่รู้ เอาละฮะอะไรจ๊ะ ได้ไม่เป็นไร เอาลืมบอกไปนะคะตอนนี้เหลือ30วินาที15วินาที15วินาที5 4 3 2 1หยุดลงเอาชูค่ะชู ชู your future board please กลุ่มที่หนึ่งถูกไหม ไหนดูกลุ่มที่สองสิ ยังไม่เอาลงนะคะ กลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่อ่ะปรบมือให้ตัวเอง ข้อนี้ได้คะแนนค่ะ โอเค อ๋อเหรอ ต่อไป อ่ะต่อไปนะคะ พร้อมแล้วยัง พร้อมแล้วอ่ะกลุ่มที่สามหยิบแผ่นป้าย เอา กลุ่มไหนคะ กลุ่มนี้นะ อ่ะข้อนี้ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง อ่ะพร้อมแล้วยิ้ม ยิ้มทุกคนยิ้มยิ้มไม่เห็นฟันไม่เห็นฟันไม่ยอมยิ้มให้เห็นฟัน โอเคโจทย์ข้อนี้เป็นตัวเลข2ตัวเลขเป็นตัวเลข2จำนวนนะแต่ละจำนวนมี2หลัก27กับ 27 กับ 33จับเวลา 27 กับ 33 นะคะ เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เอาไม่ไหนไม่ไหนอย่าลืมใส่ข้างหน้าด้วย อย่าตื่นเต้นจนลืมใส่ข้างหน้า อย่าตื่นเต้นจนลืมใส่ข้างหน้านะคะ แหมแหมเธออย่าตื่นเต้นจนถึงกับขนาดช็อกนะ ครูอ่านไม่รอดนะคะแต่งไม่ไหว10 วินาทีเร็ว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  5 4 3 2 1 0หยุดหมดเวลาชูชู ไหนดูซิ โอเคในกลุ่มนี้ยังไงคะกลุ่ม1กลุ่ม3กลุ่ม4ได้คะแนนนี่ยังไงยังไงลูกคิดไม่ทันเหรอนักเรียนดูนะเรียนดูนะคะ3คูณอะไรได้27หาสิ3คูณอะไรได้27แล้วก็ใส่เลข9ใส่เลข9ตรงนี้ใช่ไหม อย่าเถียงกันไม่เป็นไรใส่เลข9ตรงนี้3คูณอะไรได้33ก็ใส่11ตรงนี้ก็เป็น9กับ11ถูกไหมคะทีนี้9กับ11มีตัวเลขไหนที่หารได้ลงตัวอีกบ้างไม่มีแล้วแสดงว่าบรรทัดนี้เราไม่ใส่แล้วมาใส่บรรทัดนี้แทนแล้วคำตอบคือ3โอเคเอาใหม่ข้อต่อไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ข้อนี้ได้ กลุ่มที่1 3และ4ข้อต่อไป กลุ่มที่4หยิบค่ะ ดูค่ะไหน แบบนี้นะโอเคแบบนี้ โจทย์ข้อนี้เป็นตัวเลข2จำนวน2จำนวนนะแต่ละจำนวนจะเป็นเลข2หลัก โจทย์ข้อนี้คือ30และ45 30และ45โอเคจับเวลาค่ะ ช่วยกันช่วยกัน จะละบุ่มบุ่มบุ่ม รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธอเสร็จเมื่อไร อีก15 วินาที15 วินาที5 4 3 2 1 0หมดเวลาเอาชูชูชู อันไหนคำตอบ คือ หรมต้องเอาตัวเลขไหน ด้านหน้ามา คูณกัน5คูณ3ได้ 5 3 15นั่นคือคำตอบที่ถูกต้องแต่ของเราเป็นเลขอะไรลูกโอเคไม่เป็นไรอีกนิดเดียวใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นไหมพอเราได้ลงมือปฏิบัติจริงเห็นไหมคะนักเรียนเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะ โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ต่อไป ข้อที่ 4อ่ะกลุ่มที่ 1หยิบ แผ่นตัวเลขหยิบโจทย์ อันไหนคะอันนี้นะ อันนี้นะ ตัวเลขที่ได้เป็นตัวเลข2จำนวน อ่ะ7กับ13 7กับ13
เจ็ดคน
7กับ13 7กับ13ตัวเลขไหนที่หารมาลงตัวบ้าง มีไหมคะ เลข2มีไหมแล้วเลขไหนที่หารมาลงตัวแน่นอน เลขอะไร เลขอะไรที่หารตัวเลขทุกจำนวนลงตัวเลขอะไร เลขอะไรที่หารทุกจำนวนลงตัวเลย แล้ว1คูณอะไรได้7ล่ะ1คูณอะไรได้7ได้ไหม30 วินาที ไม่ใช่ฮะ ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ตอนนี้คำตอบคือเลขอะไรเร็วเลย10 วินาทีหาเลขหนึ่งหาช่วยกันคลิก ช่วยกันคลิก อย่ายืนเฉยช่วยกันคลิกหมดเวลาชู หอรมข้อนี้คือเลข1หารตัวเลขทุกจำนวนลงตัว7เป็นจำนวนอะไรนะคะ จำนวนอะไรตอบดังๆ7เป็นจำนวน13เป็นจำนวน มันไม่มีตัวเลขไหนที่หาร2จำนวนนี้ลงตัวยกเว้น1โอเคนะคะข้อนี้ได้ไปทั้ง4กลุ่ม ต่อไปมาดูข้อที่5ข้อที่5กลุ่มที่2นะคะเป็นกลุ่มอีก ถูกได้ขออภัยขออภัย ขออภัยค่ะขออภัยแหมผิดพลาดทางเทคนิค อาจจะพลาดถึงมหาลัยเลยนะคะหยิบค่ะหยิบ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  หยิบลูกอันนี้เหรออันนี้นะโอเค อ่ะ ข้อที่6ข้อที่6ตัวเลขที่ได้ สลับปุ้มปุ้ม18กับ27 18กับ27เมื่อไหร่จะได้ตัวเลข3จำนวนนะ18กับ27เอาผ่านไปแล้ว10 วินาที ช่วยกันช่วยกันนะคะ ได้แบบนี้ก็ได้ เอาปิด20 วินาที ก็ไม่รู้สินะ คิดเอาเองนะคะ ก็ไม่รู้สินะคิดดีๆยังมีเวลา4 3 2 1 0ชู ชู หอรมอข้อนี้คือ ให้นำตัวเลขด้านหน้ามา3 คูณ 3ได้หอรมอข้อนี้ตอบ กลุ่มที่2กับกลุ่มที่4ได้คะแนน ก็ไม่ยอมแก้เอง มองตาไม่รู้ใจเลยพวกเธอน่ะอ่ะต่อไปกลุ่มไหนลูกอ่ะกลุ่มที่3เอานี่เขาเขียน แบบนี้นะ ตัวเลขที่ได้ กี่จำนวนดี กี่จำนวนดีกี่จำนวน2จำนวน35กับ40 35กับ40นะคะ
นี่ได้แล้ว
35กับ40 15 นาทีแล้วนะคะ ตาลาบุมบุมบุม อ่ะ เสร็จหมดทุกกลุ่มแล้วยัง ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเวลาหมดแล้วนะอ้าวโชว์หอรมอข้อนี้คือ โอเคถูกทุกกลุ่ม อ่ะต่อไปข้อที่8ข้อที่8อ่ะกลุ่มนี้หยิบค่ะเมื่อไหร่จะได้3จำนวนมาทำนี้นะ อัลล่ะ อัลล่ะเสียหายแล้วรอบนี้ ตัวเลขที่ได้คือ25และ35 25และ35นะคะ25และ35อะไรอะไร อะไรคะ
เขาบอกว่าอะไรบอกว่าเล่นเล่นทุกคนใช่ไหม
เริ่มดูค่ะ
ไปเล่ได้หรือมึงไปเล่ได้
อ่ะ ต่อไปเสร็จทุกกลุ่มแล้วยัง เสร็จแล้วชูเลยค่ะ หรมข้อนี้คือ 5นะคะโอเคถูกทุกกลุ่ม ถูกทุกกลุ่มนะ ต่อไป ข้อที่9อ่ะอีก2ข้อนะคะอีก2ข้อพอแล้วนะ เอาแบบนี้นะ อ่ะ โอ้พวกนี้จับเก่งมากเลย
มาเลย
ไม่โดน3จำนวนทีอ่ะ10และ25จับเวลานะคะ10และ25อย่าให้หล่นอย่าให้หายนะลูกนะตัวเลข10และ25เอาเสร็จแล้วยัง
แล้วค่ะ
อะไร10วินาที5 4 3 2 1ยกเลยค่ะ หรมข้อนี้คือเลข เลข5นะคะถูกทุกกลุ่ม ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายหยิบเลยค่ะ อันไหนนี่นะอันนอกสุดนะ ตัวเลขข้อนี้คือ10 30และ40 10 30และ40ค่ะ10 30และ40ไม่เป็นไรรู้แล้วว่าถูกยังไง เอาเร็วๆเหลืออีก20วินาที ได้ลูกไปนั้นก็ได้เลย2คูณอะไรดูดีๆอะไรอย่างนั้น เอาเหลืออีก5นาที5วินาที2คูณอะไรได้2 4 3 2 1หมดเวลาเอายกหรมข้อนี้คือ10นะคะอันนี้ชูของกลุ่มนี้หน่อย กลุ่มนี้นะคะบรรทัดที่1ถูกแล้วบรรทัดที่2ก็จริงๆนักเรียนก็ได้ตัวเลขที่จะนำมาหารแล้วเพียงแต่ว่าตรงนี้ยังผิด ดูนะคะเธอต้องหาให้ได้2คูณอะไรได้2 2คูณอะไรได้6เหมือนข้างล่างตรงนี้เห็นไหม5คูณ2ได้10 5คูณ6ได้เพราะตรงนี้ก็เหมือนกัน2คูณอะไรได้2 2คูณอะไรได้6 2คูณอะไรได้8นะคะโอเคอ่ะ เก็บบัตรตัวเลขใส่ใน กล่องแล้ววางบนโต๊ะให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวยังไม่ต้องส่งคืนครู ใส่คืนให้หมดนะคะ โอเค ปิดฝาให้เรียบร้อยด้วยลูก สนุกไหมคะ นั่งให้เรียบร้อยก่อน สนุกไหมเอ่ย ดีไหมเรียนอย่างนี้ มีให้เล่นเกมด้วยเป็นยังไงการหาหรมเข้าใจขึ้นไหมคะ เข้าใจขึ้นนะ รู้สึกว่านักเรียน active ใช่ไหมในกลุ่มไหนที่ไม่มีที่เพื่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลยบ้างมีไหมคะมีไหมกลุ่มไหนที่เพื่อนในกลุ่มนั่งดูเฉยๆไม่ช่วยอะไรเลยมีไหมคะไม่มีนะบางคนช่วยหาตัวเลขบางคนช่วยใส่ตัวเลขบางคนช่วยคิดบางคนช่วย ช่วยกันพูดช่วยกันคิดโอเค กิจกรรมนี้ให้อะไรกับนักเรียนบ้าง ให้อะไรคะ
ให้ความเข้าใจมากขึ้น
ทำให้
เข้าใจมาก
เข้าใจมากยิ่งขึ้นอะไรอีก อะไรอีกดังดัง ดังดัง อะไรคะ อะไรอีก สนุกไหม ตื่นเต้นไหมคะ หลังจากนี้หาหรมเองได้แล้วยัง แน่ใจไหมคะ จริงเหรอคะ โอเคอ่ะในคาบนี้นะคะครูก็ขอจบ กิจกรรมนะคะการหาหรมโดยแผ่นชาร์ตหรมไว้เพียงเท่านี้ส่วนใบงานที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้หัวหน้าพาไปส่งได้ยัง ตั้งอยู่บนนู้นเดี๋ยวหัวหน้าพาไปส่งครูด้วยนะคะโอเคขอจบกิจกรรมในคาบนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เออนั่งก่อน ขอบคุณค่ะโอเคอ่ะทีนี้แผ่นชาร์ตหรมเอามาคืนครู กล่องด้วยกล่องด้วยเดี๋ยวรวมคะแนนว่าอ้าวลืมรวมคะแนน เอามา กล่องนี้ถือไว้ตรงนี้ อันนี้ไว้ข้างบน เอาไปเลยค่ะ โดนมือเหรอเจ็บไหมบาดไหมลูก โอ้คมเลยของครูจะบอกครูก็ขอโทษด้วย อ่ะทีนี้เดี๋ยวยังไม่หมด คาบสุดท้ายครูอะไรกลุ่มครูที่ชานนท์ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวนั่งก่อนลืมรวมคะแนน อ่ะกลุ่มที่ได้คะแนนมากที่สุด กลุ่มนี้ได้7นะคะกลุ่มที่2ได้6กลุ่มที่3ได้7กลุ่มที่4ได้ อ่ะกลุ่มที่ชนะคือกลุ่มที่ กลุ่มที่4เดี๋ยวมีรางวัลให้ อ๋อ หลงอยู่อันนึงเหรอคะ เดี๋ยว ของครูเธออันไหนแล้วอ่ะ แล้วครูใส่ ยางลบ ครูรู้สึกว่าครูเก็บยางลบไว้ตรงนี้ไปไหนแล้วคะ อ๋อนี่อยู่นี่ ของเธออยู่ในกล่องไหนแล้วอะคะ กล่องอันไหนแล้วจำได้ไหม กล่องอันไหนแล้ว อันนี้ไหม เอาใส่ไป มันคนละสีกันนะคะใส่ถูกแล้วเพราะว่าถ้ามันหายไปหมายถึงว่ากล่องที่หายไปมันจะไม่ครบ อ่ะเดี๋ยวกลุ่มที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะ เป็นรางวัลยางลบผลไม้ เอาใครจะเอาอะไรเอาอะไรเธอ เธอ โอเค เป็นยางลบนะคะส่วนกลุ่มอื่น ไม่ต้องเสียใจนะ ไว้กิจกรรมหน้า นะคะ โอเค คาบสุดท้ายวิชา สังคมอ่ะ10 นาทีที่เหลือนี้เวรทำความสะอาดเลยค่ะ หน้าต่างอ่ะค่อยปิด หน้าต่างค่อยปิดทำอย่างอื่นก่อน